สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำเกี่ยวกับใบสั่งซื้อนะคะ คลิกไปที่ สาม ขีดด้านบนค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่ใบสั่งซื้อค่ะ แล้วก็กดบวกนะคะ วันที่สั่งซื้อค่ะ ใส่วันที่ที่เราต้องการสั่งซื้อได้ค่ะ ขอเลือกเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะ แล้วก็ แวต เลือกได้เลยค่ะ ว่าเราจะเลือกแบบรวมในแยกนอกหรือว่าไม่มี แวต นะคะ ในที่นี้จะขอเลือกแบบแยกนอกค่ะ แล้วก็หน่วยเงินเลือกเป็นบาทนะคะ เลขที่อ้างอิงค่ะ เราสามารถใส่ระบุไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกบริษัทที่เราต้องการสั่งซื้อค่ะ สินค้าที่เราจะสั่งซื้อจากบริษัทนี้นะคะ สามารถสแกนหรือว่ากดบวกเพื่อเลือกสินค้าที่เราต้องการสั่งค่ะ อันนี้เป็นสินค้าที่เราเพิ่มไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าอย่างเช่นน้ำปลานะคะ ถ้าเราต้องการสั่งเท่าไหร่เราก็กดไปค่ะ อันนี้สั่ง สิบห้า นะคะ แล้วก็ถ้าสั่งเยอะไปเราสามารถกดลบออกได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็สั่งสินค้าได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กลับไปหน้านี้ค่ะ ใส่เลขที่อ้างอิง เราจะเห็นว่าข้างล่างจะมียอด total นะคะ รวมราคาสินค้าอยู่ค่ะ แล้วก็ แวต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงข้างล่างนี้ก็คือส่วนลด ถ้าเราต้องการให้ส่วนลดลูกค้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนลดให้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ติ๊กถูกด้านบนค่ะ เราสามารถ พรีวิว ดูเอกสารได้เลยค่ะ คลิกค้างไว้ แล้วก็กดไปที่ พรีวิว เอกสารค่ะ กดดูรูปภาพในแกลเลอรี่ของเราได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาใบสั่งซื้อค่ะ ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะปรากฏรายการ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ